สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคย แอ๊ดดี้จุดเริ่มต้นของการเป็นนายตัวเองครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูการทำน้ำหมักมูลหมูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำขี้หมูนะครับ ใส่เข้าไปกับผ้า สีฟ้านะครับ แล้วเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาผ้าสีฟ้านะครับ ไปใส่ถังหมักนะครับ แล้วก็ทับด้วยหิน นะครับ ไว้ไม่ให้ ขี้หมูของเราลอยขึ้นมานะครับ เมื่อ ทับด้วยหินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำเปล่านะครับลงไปนะครับ ไม่ต้องเต็มถังนะครับ เหลือไว้ประมาณหนึ่งคืบนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศนะครับ เข้าไปเป็นส่วนผสมทำให้น้ำหมักเป็นน้ำหมักมูลหมูได้เร็วขึ้นนะครับ ผมจะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็จะเอามาใช้นะครับรด พวกต้นไม้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ สำหรับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับแนวเกษตรนะครับ ก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ สวัสดีครับ